สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เสรีบทเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นประวัติของเจียงจื่อหยาสุดยอดกุนซือในสมัยราชวงศ์โจที่ไปปรากฏในตำนานเรื่องฮ่องสินและยังเป็นตัวละครสำคัญเรื่อง Creation of the Gods กำเนิดเทพเจ้าอีกด้วยท่านผู้ชมท่านไหนสนใจหนังสือก็สามารถดูที่ปักตะกร้าได้เลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกชีวประวัติของเจียงจื่อหยาหรือว่าเจียงไท่กงในรูปแบบเกร็ดประวัติศาสตร์ที่ไม่อิงกับอภินิหารตำนานเทพเจ้าใดๆก็แล้วกันนะครับนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเจียงจื่อหยาเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ปลายราชวงศ์ซางในช่วงต้นของราชวงศ์โจเป็นผู้ช่วยเหลือโจอูหวังในการโค่นล้มราชวงศ์ซางหรือว่าอินในประวัติศาสตร์เขาเป็นคนแซ่เจียงสกุลหลี่ชื่อว่าซ่างหรือว่าว่างมีชื่อรองว่าจือหยาบางครั้งจึงมีคนเรียกตามยศหรือชื่อรองว่าฉีไทกงบ้างชื่อซ่างฟู่ไทกงว่างหลีว่างหลีซ่างหรือว่าเจียงซ่างเป็นต้นส่วนคนญี่ปุ่นนิยมเรียกท่านว่าไทโคโบมาจากไทกงว่างนั่นเองครับตัวเจียงจือหยาได้รับขนานนามว่าผู้มีปัญญาแตกฉานในการทหารและการเมืองมีชีวิตรับใช้ราชวงศ์โจถึงสี่สมัยอันได้แก่โจเหวินหวังโจอูหวังโจเฉิงหวังและโจคังหวังในบันทึกประวัติศาสตร์ของซื่อหมาเซียนในสมัยราชวงศ์ฮั่นบันทึกว่าเจียงจือหยาเป็นแม่ทัพผู้บัญชาการที่กล้าหาญในขณะที่วรรณกรรมฮ่องสินเนี่ยมักจะเป็นสมุหนายกจึงไม่ได้มีภาพลักษณ์แบบแม่ทัพนะฮะอยู่ในลักษณะนักพรตเต๋ากุนซือที่ปรึกษาจักรพรรดิซะมากกว่าแต่บางทีก็ใช้แซ่สู้บ้างในด้านคุณธรรมเจียงไท่กงได้รับการยกย่องว่ามีใจภักดียึดมั่นในคุณธรรมไม่ละโมบในลาภยศอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพครูบาอาจารย์มีจิตใจอารีช่วยเหลือผู้อื่นนับถือคนที่คุณธรรมความสามารถมากกว่าสายเลือดปูมหลังของเจียงจือหยาเนี่ยค่อนข้างคลุมเครือนะฮะสันนิษฐานว่าบ้านเกิดเนี่ยน่าจะอยู่ริมทะเลตะวันออกปัจจุบันคือเมืองรื่อเจ้ามณฑลซันตงหรือบ้างก็ว่าคือเมืองจีซึ่งเป็นสกุลของราชวงศ์โจปัจจุบันก็คือเมืองเว่ยฮุยในมณฑลเหอหนานชีวิตของท่านเดิมยากจนแล้วก็อาภัพเคยดำรงตำแหน่งขุนนางสี่ขุนเขามีผลงานใหญ่ในการช่วยพระเจ้าเซี่ยหวี่จัดการน้ำท่วมแล้วก็ปัญหาภูมิประเทศและได้รับพระราชทานแคว้นหลี่เป็นตำแหน่งศักดินาในยุคราชวงศ์เซี่ยถึงอินแต่ภายหลังบางสายตระกูลต้องโทษจึงถูกลดฐานะเป็นสามัญชนเจียงจือหยาก็เลยเป็นทายาทขุนนางชั้นปลายแถวนะฮะทำให้ท่านต้องรับจ็อบหลายอย่างประทังชีวิตทั้งขายอาหารที่ท่าเรือจีจินเคยเป็นคนขายเนื้อในเมืองหลวงเจียวเกอของราชวงศ์ซางและเคยรับใช้ขุนนางชื่อจือเหลียงแต่เพราะไม่รู้จักประจบสอพลอก็เลยโดนขับไล่ออกมาบ้างก็บอกว่าจือหยาเนี่ยเคยเป็นลูกเขยของครอบครัวหนึ่งเป็นสามีที่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของภรรยาแต่เพราะหาเลี้ยงชีพไม่เก่งก็เลยถูกฝั่งภรรยาขับไล่ออกจากบ้านพอถึงวัยชราลุงแกก็ยังยากจนถึงขั้นไม่มีทรัพย์สินทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที ในช่วงบั้นปลายชีวิตตอนที่มีอายุ เจ็ดสิบสอง ขณะที่เจียงจือหยากำลังตกปลาริมแม่น้ำเว่ยภายหลังเชื่อว่าคือลำธารพานซีในเมืองเป่าจีของมณฑลสันซีเนี่ยในตอนนั้นจีชางหรือว่าโจเหวินหวังเดินทางมาล่าสัตว์แล้วก็เห็นลุงแกเข้าก่อนหน้าจีชางได้สอบถามโหรและได้รับคำทำนายว่าขณะล่าสัตว์ทางฝั่งเหนือของแม่น้ำเว่ยจะสามารถจับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในที่นั้นซึ่งสิ่งที่จับได้จะไม่ใช่มังกรเสือหรือหมีใหญ่แต่จะได้พบขุนนางที่ฟ้าส่งมาเป็นอาจารย์หากได้มาร่วมงานใหญ่แล้วก็จะพบความรุ่งเรืองสืบต่อไปถึงโจหวังถึงสามชั่วอายุคนเลยทีเดียวซึ่งก็คือเจียงจือหยาที่นั่งตกปลาอยู่ในที่นี้จีชางก็เลยให้นายทหารไปสอบถามผู้เฒ่าที่สะพานพอลุงแกเห็นเป็นทหารก็เลยกล่าวว่าตกปลามาเนิ่นนานไร้ปลามาติดเบ็ดแต่ดันได้กุ้งมาติดแทนซะนี่นายทหารก็เลยเอาคำพูดนี้ไปรายงานราชบุตรคนโตของจีชางก็เลยอาสาไปคุยให้เมื่อเจียงจือหยาเห็นก็รำพึงว่าตกปลามาตั้งนานอยากได้ปลาตัวใหญ่ถ้าว่าดันได้ปลาตัวจิ๋วมาติดแทนซะนี่องค์รัชทายาทได้ยินก็เลยไปแจ้งบิดาพอรู้ว่าปลาตัวเล็กเนี่ยหมายถึงตนจีชางจึงเดินเข้าไปทักทายอย่างให้เกียรติว่าท่านผู้เฒ่ามีความสุขในการตกปลาดีหรือครับเจียงจือหยาจึงตอบกลับทันทีว่าบุคคลที่น่ายกย่องแท้จริงนั้นคือผู้ที่มีความสุขในการทำให้ความมุ่งมั่นนั้นสำเร็จลุล่วงการตกปลาของตัวข้าก็เช่นกันทำให้จีชางเห็นว่าเฮ้ยนี่แหละมหาปราชญ์ของจริงจึงได้ซักถามเรื่องต่างๆทั้งกลยุทธ์การสงครามและการปกครองแน่นอนว่าจือหยาตอบได้หมดเลยจีชางจึงชักชวนจือหยาและบอกว่าบรรพบุรุษของเราทำนายไว้นานแล้วว่าจะมีนักปราชญ์ผู้วิเศษมาช่วยให้โจรุ่งเรืองต้องเป็นท่านแน่นอนพร้อมกับยกย่องว่าท่านนี่แหละไท่กงว่างผู้ที่บรรพชนของเราเฝ้ารอแล้วจึงเชิญจือหยากลับราชรถด้วยกันพร้อมกับแต่งตั้งให้เป็นไท่ซือในตำแหน่งสมุหานายกและราชครูของโจซึ่งเหตุการณ์การพบกันนี้เนี่ยคือที่มาสุภาษิตจีนในภาพวาดเจียงไท่กงตกปลาใครอยากโดนเบ็ดก็เข้ามาเองในเวลาต่อมาหลังจากเจียงจือหยาช่วยให้จีชางพ้นโทษจากเมืองโยหลีแล้วด้วยความที่โจ้หวังหรืออินโซประพฤติตัวต่ำทรามจนราษฎรเดือดร้อนเจียงไท่กงจึงเริ่มวางแผนใช้คุณธรรมและทหารปฏิรูปแคว้นโจและวางกลยุทธ์พิชิตซางหรือว่าอินเริ่มจากชักชวนรัฐต่างๆที่ไม่พอใจโจ้หวังมาเป็นพันธมิตรเช่นเจ้าเมืองทางเหนือบำรุงราษฎรให้อยู่ดีกินดีเตรียมกองทัพและฝึกกระบวนทัพรวมถึงระเบียบทหารให้พร้อมจากนั้นจีชางก็ได้พิชิตชนเผ่าอื่นๆรอบนอกเช่นเผ่ามี่ซุยและพวกฉงกัวจนกระทั่งสองในสามดินแดนของอินเนี่ยยอมเข้าร่วมกับโจต่อมาหลังจากจีชางสิ้นชีวิตจากโรคชราภาพแล้วจีฟาก็รับตำแหน่งขึ้นเป็นโจอูหวังในปีที่สี่ของรัชกาลก็เปิดศึกที่ทุ่งมูเย่โดยมีเจียงไท่กงทำหน้าที่เป็นแม่ทัพใหญ่ถือขวานศักดิ์สิทธิ์และธงขาวนำทัพสามแสนออกศึกในที่นั้นแม้ก่อนออกศึกจะมีลางร้ายและฝนพายุแต่เจียงไท่กงไม่สนใจนะฮะยืนกรานจะให้รบต่อและนำทัพรบศึกฝ่าศัตรูแนวหน้าแม้ว่าฝ่ายอินจะมีมากแต่ผู้นำกลับแตกคอกันเองและถูกกลยุทธ์พิชัยสงครามของไท่กงจึงพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วฝ่ายโจ้หวังทนความอัปยศไม่ไหวจึงกลับไปเผาตัวตายที่ตำหนักกวางลู่ไถ เป็นหอสูงที่ใช้เสพสำราญกับนางตาจีเป็นอันสิ้นสุดราชวงศ์ซางในที่สุดครับจากนั้นเจียงไท่กงก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้านครรัฐฉีที่เมืองอิงชิวแต่ก็ต้องเผชิญศัตรูทั้งภายในและภายนอกและก็กบฏจากภายในโดยเรื่องราวการจัดการกบฏจากตำราโบราณมีสองเวอร์ชันด้วยกันเวอร์ชันที่หนึ่งเล่าว่าชายสองคนมีคนหนึ่งชื่อควงวี่และหวาซื่อที่ผู้คนยกย่องว่าเป็นคนดีหรือว่าผู้มีศีลธรรมเขาได้กล่าวว่าเราไม่เป็นข้าฮ่องเต้ไม่เป็นมิตรของเจ้าเมืองเราทำนาเองกินข้าวของตนเองขุดบ่อน้ำกินน้ำของตนเองไม่รับยศไม่รับเงินเดือนไม่อยากพึ่งพาใครขอใช้แรงกายทำมาหากินไม่ยอมรับอำนาจใครเจียงไท่กงเห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจแน่ๆไม่มีอะไรให้ควบคุมไม่กลัวรางวัลไม่กลัวโทษทัณฑ์ใดๆจึงสั่งจับและประหารชีวิตทั้งสองเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างให้ดูเมื่อโจกงต้านทราบเรื่องก็รีบเข้ามาสอบถามว่าเหตุใดท่านไท่ซือจึงฆ่าคนดีเล่าเจียงไท่กงจึงตอบว่าคนเหล่านี้เหมือนม้าพันธุ์ดีที่ควบคุมไม่ได้สั่งให้หยุดก็ไม่หยุดแม้จะมีรูปลักษณ์ดีแต่นำมาใช้งานจริงก็ไร้ประโยชน์ถ้าไม่สามารถใช้อำนาจใดๆควบคุมพวกเขาได้พวกเขาย่อมเป็นภัยต่อระบบการปกครองส่วนเวอร์ชั่นที่สองเล่าว่าเจียงไท่กงได้ยินชื่อของควงวี่ว่าเป็นคนดีมีคุณธรรมจึงไปเยี่ยมหน้าบ้านหลายครั้งแต่ควงวี่ปฏิเสธไม่ยอมพบหน้าเจียงไท่กงก็เลยสั่งประหารชีวิตโจกงต้านจึงซักถามว่าท่านไท่ซือประหารคนดีทำไมเจียงไท่กงจึงชี้แจงว่าเขาพูดว่าจะไม่เป็นข้ารับใช้กษัตริย์ไม่เป็นมิตรกับขุนนางถ้าปล่อยไว้ย่อมเป็นภัยต่อกฎหมายและวัฒนธรรมจึงต้องจัดการก่อนเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นแนวคิดหานเฟยจือและฝ่าเจียที่ว่าหากอำนาจไม่พอจะเปลี่ยนแปลงผู้คนก็ต้องกำจัดเขาไปซะง่ายๆเลยก็คือเป็นแนวคิดที่ไม่เน้นการยอมรับคุณธรรมเฉพาะตัวแต่เน้นความเป็นระเบียบในระบบอำนาจของรัฐซึ่งเจียงไท่กงใช้พระเดชและพระคุณรวมแล้วใช้เวลาเพียงห้าเดือนก็สามารถสร้างความสงบเรียบร้อยจนได้ถึงแม้ว่ารัฐฉีจะมีทรัพยากรน้อยเนี่ยแต่เจียงไท่กงก็ได้ปฏิรูปการทำเกษตรกรรมทั้งการปลูกข้าวฟ่างข้าวเจ้าทั้งพัฒนาอุตสาหกรรมเกลือโลหะและสิ่งทอจัดให้ค้าขายเสรีระหว่างนครรัฐต่างๆจนทำให้โจจากยากจนเนี่ยกลายเป็นรัฐที่เป็นมหาอำนาจแม้ว่าจะครองเมืองฉีแต่ตัวเจียงไท่กงก็ยังอยู่ที่เมืองหลวงห่าวจิงในฐานะราชครูช่วยเหลือในการปราบกบฏเช่นกบฏสามขุนแม้ว่าโจอู่หวังจะโค่นล้มราชวงศ์ซางที่เป็นราชวงศ์ของไต้ล่าได้แต่แคว้นซางเนี่ยก็ยังคงอยู่ต่อไปโดยแต่งตั้งให้อู่เกิงเป็นเจ้าของแคว้นณที่นั้นหลังจากที่อู่หวังสิ้นพระชนม์แล้วเหลือพระโอรสคือเฉิงหวังที่ยังเยาว์วัยอยู่ณตอนนั้นอู่เกิงจึงร่วมมือกับพี่ชายสามคนของอู่หวังก็คือกวนซูไช่ซูฮั่วซู รวมถึงชนเผ่าตะวันออกเพื่อก่อกบฏ โจกงต้านในฐานะผู้สำเร็จราชการ จึงนำทัพปราบปรามอู่เกิงจนพ่ายแพ้และสั่งประหารชีวิต หลังจากนั้นโจกงต้านจึงได้แบ่งแคว้นซางออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งมอบให้กับคังซู น้องชายของอู่หวัง และตั้งเป็นแคว้นเว่ย อีกส่วนได้มอบให้กับเวยจือฉีพี่ชายต่างมารดาของโจหวัง และตั้งให้เป็นแคว้นซ่ง ทำให้ราชวงศ์โจในขณะนั้นเนี่ยได้ครอบครองพื้นที่ใหญ่จากทะเลตะวันออกไปถึงแม่น้ำเลยทีเดียว โดยเรียกว่าอูโหจิวปัวจือตี้ ส่วนเรื่องเมียของเจียงไท่กงเนี่ยเชื่อว่ามีเมียเป็นสตรีแซ่หม่าเห็นว่าจือหยาเนี่ยไม่มีอนาคต และสุดท้ายก็ต้องการจะจากไป เจียงไท่กงพยายามเกลี้ยกล่อมว่าวันหนึ่งข้าจะมีชื่อเสียงและร่ำรวย เจ้าอย่าเพิ่งจากไปเลยนะ แต่ว่าเมียไม่เชื่อแล้วก็โดนแม่ยายไล่ออกจากบ้าน พอหลังจากที่เจียงจือหยาได้ดิบได้ดีแล้วเนี่ย เมียของไท่กงเนี่ยก็ขอกลับมาง้อคืนดีอีกครั้ง เจียงไท่กงรู้ท่าแท้ของนาง จึงเทน้ำจากขันใบหนึ่งลงพื้นแล้วก็บอกว่า ถ้าเจ้าคิดจะกลับมาเป็นเช่นเดิมแล้วก็จงเก็บน้ำที่ข้าเทเหล่านี้ให้กลับมาในขันก่อนเถอะ นางก็พยายามตักน้ำกลับมา ก็ได้แต่เพียงดินโคลนเท่านั้น เจียงไท่กงจึงกล่าวอย่างเด็ดขาดว่า เมื่อมีการจากยากจะกลับมาดังเดิม น้ำที่หกไปแล้วก็ยากจะตักกลับมาฉันนั้น กลายเป็นสุภาษิตจีนที่นิยมใช้จนถึงทุกวันนี้ครับว่ากันว่าเจียงไท่กงมีอายุยืนยาวเกินหนึ่งร้อยปี หรือบางฉบับระบุว่าปีที่เก้าแห่งรัชกาลพระเจ้าโจเฉิงหวัง ได้ขับไล่ชนเผ่าเดิมอย่างรัดไหลด้วยอำนาจทางการทหารและใช้วัฒนธรรมที่ยืดหยุ่นผสมผสานความเชื่อพื้นเมือง ท่านได้รับการยกย่องจากชนรุ่นหลังว่าเป็นทั้งยอดกุนซือและนักกลยุทธ์รวมถึงพิชัยสงคราม ลดพิธีรีบลงมือ เคารพวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาเศรษฐกิจให้ความสำคัญแก่ผู้มีความสามารถมากกว่าชาติกำเนิดทำให้รัฐโจกลายเป็นมหาอำนาจในยุคชุนชิวถึงจ้านกัว จากการสู้รบก็จะพบว่าเจียงไท่กงเนี่ยต่อต้านความเชื่อโชคลางและใช้เหตุผลมากกว่าเสียงทาย ถ้าเกิดท่านเชื่อคนทักว่าพายุเนี่ยเป็นลางร้ายแล้วก็ถอยทัพเนี่ยคงเอาชัยไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งท่านมีจิตวิทยาในการทำศึกเช่นจะโค่นศัตรูก็แซงช่วยก่อนเป็นต้น ผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของเจียงจือหยามีชื่อว่าคัมภีร์หลิวเทาหรือตำรากลยุทธ์ทั้งหกของเจียงจือหยาซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเจ็ดคัมภีร์พิชัยยุทธโบราณและมีอิทธิพลถึงญี่ปุ่นและยุโรปอีกด้วย ใครสนใจหนังสือเนี่ยดูได้บนตะกร้าที่ปักเอาไว้ได้เลยนะครับแต่ไม่ว่าจะจริงเท็จประการใดเนี่ยตำรานี้ก็ถูกใช้โดยกุนซือและแม่ทัพใหญ่คนสำคัญในประวัติศาสตร์จีนเช่นซุนวูขุนนางในยุคสงครามสมัยจ้านกัวล้วนยึดแนวทางของท่านไท่กงเป็นแบบอย่างทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นขงจื่อกล่าวว่าซูโหยเป็นผู้ยึดตนอย่างโดดเดี่ยวแต่เจียงไท่กงเป็นผู้อุทิศตนเพื่อบ้านเมืองซุนวูกล่าวว่าโจรุ่งเรืองได้เพราะเจียงจือหยาเหมือนซางรุ่งเรืองได้เพราะอี้อินเมิ่งจือกล่าวว่าถ้าเป็นเจียงจือหยาและซ่านอีเซิงเรายังพอพบเห็นได้ในประวัติศาสตร์หรือในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กเนี่ยสุมาเต็กโชซึ่งเป็นอาจารย์ของขงเบ้งได้กล่าวกับเล่าปีว่าขงเบ้งนั้นเทียบได้กับเจียงไท่กงและเตียวเหลียงซึ่งเป็นการยกย่องความสามารถของขงเบ้งในระดับที่สูงมากโดยมีคำบรรยายว่าเจียงซ่างออกจากริมแม่น้ำเว่ยช่วยโจโค่นซางฉันใด จูกัดเหลียงออกจากหลงจงช่วยราชวงศ์ฮั่นสถาปนาจกก๊กฉันนั้นรวมถึงซื่อหมาเซียนบิดาแห่งประวัติศาสตร์จีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นก็ยกย่องให้เจียงไท่กงเป็นหัวใจของกลยุทธ์ที่ทำให้โจล้มซางได้อีกผลงานก็คือหีบทองแห่งกลยุทธ์ของไท่กงปัจจุบันเชื่อว่าสูญหายไปแล้วนอกจากนี้ชนรุ่นหลังก็ยังคงจดจำเจียงไท่กงได้ทั้งในบทกวีและก็ภาพวาดมากมายเช่นภาพชายชราตกปลาเป็นต้นในยุคราชวงศ์โจเจียงไท่กงได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่ทัพผู้กล้าในสมัยชุนชิวท่านได้ถูกเชิดชูว่าเป็นผู้สถาปนารัฐฉีในยุคฉินและฮั่นเจียงไท่กงกลายเป็นแบบอย่างของยอดขุนนางผู้ครบทั้งบุญและบูชาวซีฉียกย่องให้ท่านเป็นเทียนฉีจี้จุนแปลว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเสมอฟ้าและนับว่าเป็นบรรพบุรุษของรัฐฉีเลยทีเดียวต่อมาด้วยอิทธิพลของโหราศาสตร์จีนประกอบกับนิทานพื้นบ้านเจียงไท่กงถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาในยุคฮ่องเต้ถังเสวียนจงถึงกับมีพระราชโองการให้สร้างศาลเจียงไท่กงทุกหัวเมืองให้บัณฑิตที่เข้าสอบสายทหารเนี่ยต้องไปสักการะเจียงไท่กงก่อนนะฮะและในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนชื่อศาลเป็นอู่เฉิงหวังเมี่ยวแปลว่าศาลที่อุทิศให้กับแม่ทัพอู่เฉินหวังโดยเป็นตำแหน่งที่มอบให้กับเจียงไท่กงในฐานะเทพสงครามในช่วงราชวงศ์ถังในยุคนั้นมีพิธีเซ่นไหว้ระดับเดียวกับขงจื่อพร้อมสิบขุนพลระดับตำนานร่วมบูชาด้วยศาลอู่เฉิงหวังจึงเป็นเสมือนวัดขงจื่อในรูปแบบภาคสงครามนั่นเองครับต่อมาได้มีการฟื้นฟูศาลอู่เฉิงหวังในสมัยราชวงศ์ซ่งและในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปด ก็เพิ่มยศให้เป็นเจ้าเลี่ยอู่เฉิงหวังเป็นยศเทียบเท่าจักรพรรดิที่มีความดีเป็นที่ประจักษ์ต่อใต้หล้าเลยทีเดียวโดยในเต๋าเจียงไท่กงได้รับการยกย่องให้เป็นเทียงซูซ่างเซียงที่ปรึกษาใหญ่แห่งจักรวาลอยู่ในฐานะอัครมหาเสนาบดีผู้เป็นแกนหลักแห่งสวรรค์คอยช่วยเง็กเซียนฮ่องเต้บริหารฟ้าดินและมนุษย์และในจีนเนี่ยก็มีศาลเจียงไท่กงอยู่มากมายโดยเฉพาะที่บ้านเกิดของท่านและจุดที่เจอจีชางเนี่ยก็มีศาลเจียงไท่กงเยอะเป็นพิเศษนะฮะส่วนในไทยก็เช่นศาลเจ้าหลีตีเมี่ยวในเยาวราชอีกด้วยเนื่องจากฮ่องสินเจียงไท่กงไม่มีชื่อในประกาศสิทธิเทพเจ้าจึงอยู่ในฐานะเทพไม่มีศาลและเชื่อว่าถ้าเจียงไท่กงไปเยือนที่ไหนเนี่ยเทพองค์นั้นจะหลีกไกลไปเก้าสิบลี้ด้วยความเกรงใจและยกให้เจียงไท่กงดูแลจัดการในที่นั้นโดยมีคำกล่าวว่าเจียงไท่กงอยู่ที่นี่ร้อยสิ่งพันอย่างล้วนไร้ข้อห้ามใดๆมีความหมายว่าสถานที่นี้ปลอดภัยไม่มีข้อห้ามไม่มีโชคร้ายทุกสิ่งจะเป็นมงคลเพราะว่าเจียงไท่กงเนี่ยเป็นเทพผู้มีปัญญาปลอดภัยและอำนวยโชคขยายความได้ว่าพวกเรื่องจุกจิกข้อห้ามในวัฒนธรรมจีนที่ห้ามโน่นห้ามนี่หรือเรื่องชงต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไปเพราะว่าการที่เจียงไท่กงอยู่ที่นี่ยินหยางและฟ้าดินก็ไร้ข้อห้ามและเป็นมงคลทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้ยันของเจียงไท่กงเนี่ยจึงใช้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจต่างๆและยังอยู่ในเรื่องศาสตร์ของการเขียนยันในวิชาฮวงจุ้ยของจีนอีกด้วยครับเอาละครับสำหรับเรื่องราวของเจียงจือหยาในแง่ประวัติศาสตร์ก็มีเท่านี้นะครับแล้วใครที่สนใจหนังสือไปอ่านค้นคว้าเพิ่มเติมในคลิปนี้ก็สามารถดูได้ที่ตะกร้าที่ปักเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสาม step ง่ายๆนะครับ เพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้ และเลือกจำนวนเงิน พร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับ จะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับ หรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ